สวัสดีครับ สวัสดีตอนแบบบ่ายๆแก่ๆครับ แดดร้อนๆครับ เมืองไชเศรษฐาแขวงอัตตปือครับสปปลาวครับทุกๆคนอากาศแบบแดดดีขนาดเลยช่วงนี้ก็ประมาณสักอ่าบ่ายสองบ่ายสามนี่ละแดดดีขนาดครับก็ถือว่าสวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีฤดูการท่องเที่ยวของอ่าสปปลาวครับเอ้ยปีการท่องเที่ยวไหมติดฤดูการท่องเที่ยว ปีการท่องเที่ยวของสปปลาวครับก็เลยว่าสิมารีวิวที่พักให้เบิ่งครับรีวิวที่พักราคาถูกครับราคาถูกครับเดี๋ยวผมจังสิบอกครับราคาถูกครับทุกๆคนครับ นี่ครับเฮือนพักสุขน้ำโศกเฮือนพักสุขน้ำโศกเมืองไชเศรษฐาแขวงอัตตปือครับนี่เส้นทางก่อนจะเข้าอ่าเมืองไชเศรษฐาครับสำหรับเมืองไชเศรษฐานี่ก็เป็นเมืองเก่าครับเป็นเมืองหลักเมืองเอกหรือว่าถ้าเป็นไทยก็จะบอกว่าอำเภอเมืองเนาะเป็นอำเภอเมืองเก่าครับซุมื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเมืองสามัคคีไชครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังนี่ครับห่างไปด้านหลังนี่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบกิโลยี่สิบปลายกิโลนี่แหละครับยี่สิบปลายหลักประมาณนั้นครับคนลาวเพิ่นสิฮ้องว่าหลักเนาะจากอ่าคนไทยก็สิฮ้องว่ากิโลครับก็ถือว่าบรรยากาศร้อนๆอบอุ่นครับมารีวิวให้เบิ่งครับเมืองไชเศรษฐาแขวงอัตตปือครับมารีวิวที่พักครับปีการท่องเที่ยวสปปลาวครับจะยินดีต้อนรับทุกๆคนครับเนี่ยสำหรับเพื่อนพักนี่ก็ผมสิมาพักเป็นประจำครับบอกเลยว่าเป็นประจำคันได้มาไชเศรษฐานี่ก็ต้องเฮือนพักตัวนี้แหละครับสุขนำโชคครับจะมีสอง สองแบบสองสไตล์ให้เลือกครับฝั่งขวามือนี่ซึ่งผมพักอยู่ตอนนี้บ่มีน้ำอุ่นครับแต่มีแอร์มีพัดลมมีทุกอย่างยกเว้นน้ำอุ่นครับสองเอ้ยหนึ่งแสนสามพันกีบเอ้ยสามหมื่นกีบหรือว่าอ่าแสนสามก็จะฮ้องว่าแสนสามเนาะแสนสามแสนสามหมื่นกีบแสนสามสิบพันกีบแล้วตัวนั้นก็สิเป็นแสนเจ็ดครับแสนเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกีบว่าซั่นนะประมาณนั้นครับสำหรับฝั่งซ้ายรถเหลืองๆน่ะก็มากับบ่าวแม็กคือเก่าครับก็นี่แหละครับบรรยากาศโรงแรมครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งห้องครับเบิ่งห้องสำหรับราคาก็แสนสามนี่ก็ตกอยู่ประมาณสองร้อยบาทสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบนี่ละประมาณนี้แหละครับเศร้านิดๆครับสำหรับสำหรับแสนเจ็ดนะครับประมาณสามร้อยบาทประมาณนั้นครับก็ถือว่าพออยู่พอเซากับสองตึกสองชั้นนี่ก็จะเป็นห้องที่ดีขึ้นมาจักหน่อยครับเพราะว่ามีน้ำอุ่นครับมีน้ำอุ่นมีแอร์มีพัดลมมีระบายอากาศมีทุกอย่างครบครับนี่น่าพักครับเพิ่นบอกว่ามื้อคืนนี่เต็มว่าซั่นบ่มีห้องว่างเลยมื้อคืนนี่สำหรับฝั่งนี้ก็เกือบเต็มคู่มื้อคือกันนี่อันนี้ก็แสนสามหมื่นกีบแสนสามเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งครับซึ่งผมพักมื้อนี้ก็เป็นห้องหนึ่งพอดีห้องหนึ่งอึบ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 แหมเข้ามาก็เป็นเขาเครื่องของใส่ผมครับอันนี้ก็เป็นกล่องมันร้อนก็เลยถอดระบายความร้อนระบายอันนี้มันให้เพิ่นคลายครับยังบ่ได้เก็บครับห้องตอนนี้ก็นอนคนละห้อง เตียงมันน้อยครับอันนี้ก็เสื่อผม ขออนุญาตครับบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดก็มีทุกอย่างเลยครับนี่ มีแอร์ มีพัดลม มีระบายอากาศ มีปลั๊กไฟให้ชาร์จไฟ เตียงนอนใหม่ๆครับห้องก็ถือว่าใช้ได้ครับสะอาดสะอ้านบ่ได้สกปรกครับบ่มีเศษมีคราบบ่มีหยังเลย บางห้องบางหม้องก็อาจจะมีบ้างครับเพราะว่าโรงแรมราคาถูกครับแล้วก็มีทีวีทีวีแต่น่าจะเบิ่งบ่ได้เพราะว่าสายการ์ดถูกถอดไปแล้วทุกมื้อนี้ก็บ่จำเป็นครับเบิ่งแต่โทรศัพท์ก็ได้มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็ไว้ตากเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้ามีโต๊ะ เครื่องแป้งแต่ว่ากระจกบ่มีครับ จุ๊บนี่ห้องน้ำหรูหราหมาเห่าแต่ว่าบ่มี เครื่องทำน้ำอุ่นครับถูกถอดออกก็สมราคาครับสมราคา ชักโครกอย่างดีแล้วก็มีถังให้รองน้ำพร้อมถือว่าครบครันครับถ้าเกิดว่าติดเครื่องกรองน้ำไปได้เก็บแสนห้าก็ยังได้เลยครับเพราะว่าห้องก็ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใหม่สะอาดสะอ้านพออยู่พอเซาครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบบ่เคยรีวิวให้เบิ่งจักเทื่อเนาะก็น่าจะเคยเทื่อหนึ่งมั้งอยู่สุขุมาครับสุขุมาย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้ครับคลิปเก่าๆก็บ่อาจจะบ่ค่อยมีคนเบิ่งดอกสำหรับคลิปนี้ก็เลยว่าจะรีวิวให้เบิ่งครับแต่ละเมืองต่างๆนี่ว่าจะรีวิวให้เบิ่งว่าที่พักเป็นแนวใดราคาส่ำใดจังซี่นะครับผมว่า ก็ที่พักนี่บอกเลยว่าบ่ใช่ปัญหาครับสำหรับนักท่องเที่ยวนี่พออยู่พอเซาแน่นอนครับสปป.ลาวเพราะว่าราคาบ่ได้แพงครับเอาตรงๆคือไทยแพงกว่าไทยหาราคานี้บ่ได้ครับสามร้อยกว่าบาทนี่หาบ่ได้อย่างขี้ร้ายก็ถ้าเป็นแบบนี้นี่บ่ สี่ร้อยห้าร้อยขึ้นครับอันนี้ก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบนี่บ่มีแอร์เอ้ยบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นหยังจังซี่นะแต่ส่วนมากไทยจะมีเบิดล่ะครับเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าอยู่นี่ก็ที่บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือ เพราะว่าอากาศอัตตะปือนี่เขาบอกว่าเป็นอากาศที่ร้อน แทบจะว่าที่สุดในลาวก็ว่าได้อันนี้เป็นผมบ่ได้ยืนยันจากหลักฐานหยังนะครับก็เป็นปากต่อปากกันมานะพี่น้องสปป.ลาวล่ะเพิ่นพาเว้าเราก็จังขอได้มาสัมผัสก็ เลยว่าเออมันก็แม่นอีหลี <laughs> ร้อนอีหลีเบิ่งอย่างที่ผมเปิดคลิปแล้วแดดแบบโอ้ยร้อนอีหลีครับ นี่ครับบรรยากาศตรงนี้เนี่ยก็เพิ่นสิเปิดไฟเด้สิมีไฟแสงสีเด้ครับกลางคืนนี่สิมีเหลื่อมๆเด้เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกครับนี่ สิมีเหลื่อมๆแล้วก็ผมสิถ่ายให้เบิ่งอ่า เขาฮ้องหยังล่ะพระเจ้าไชยเศรษฐาบ่ พระเจ้าไชยเศรษฐาก็สิมีอนุสาวรีย์ครับอยู่ทางพุ่นอยู่ในเมืองเพิ่นเฮือนพักสุขนำโชคครับ โอเคครับขอบคุณทุกๆคนครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เดี๋ยวก็ สิพาไปเบิ่งเจ้าไชยเศรษฐาอีก หม่องหนึ่งครับอนุสาวรีย์พระเจ้าไชยเศรษฐาเป็นสถานที่สำคัญของแขวงอัตตปือครับ สปป.ลาวใต้ ออกจากที่พักมาครับอยู่หน้าตลาดซาวบ้านครับหน้าตลาดซาวบ้านยามมื้อแลงครับ ออกจากที่พักเรือนพักสุขเอ่อสุขนำโชคบ่สุขนำโชคครับมาก็นี่แหละครับ อนุสาวรีย์ครับเจ้าไชยเศรษฐาธิราชมหาราชครับทุกๆคนครับ ผู้ใดที่รู้จักประวัติศาสตร์ ของ เจ้าไชยเศรษฐานี่ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผมบอกตรงๆเลยว่าผมบ่รู้จักครับแต่ว่าบอกเลยว่าเมืองไชยเศรษฐานี่เป็นเมืองที่เก่าแก่ครับเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เมืองดั้งเดิมปิดคลิปครับก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆครับแต่ว่าก็ อ่า แฝงด้วยความรู้นิดหนึ่งครับผู้ใดที่มีความรู้ก็คอมเมนต์มาครับเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นอ่าบุญเป็นกุศลต่อคนที่ยังบ่รู้ประวัติศาสตร์ครับทุกๆคนครับก็เป็นอิหยังที่น่าเรียนรู้น่าจดจำน่าบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้รู้ได้เห็นได้ทราบกันครับว่าบรรพบุรุษเราก่อเกิดมาได้แนวใดครับเพราะว่าทั่วอาเซียนนี่ผมเชื่อได้เลยว่าอ่า การไปมาหาสู่กันนี่มีแน่นอนครับตั้งแต่อดีตบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันครับก็ให้เราฮักแพงกันไว้ดีที่สุดครับทุกๆคนครับก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณทุกๆคนเด้อครับขอบคุณครับ